จริงๆแล้ว เนื้อคู่เราไม่ได้มีแค่คนเดียว เนื้อคู่ของเราทุกคนนั้นมีกันเป็นแสนเป็นล้านคน หลายคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงกล่าวเช่นนี้ เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า เรานั้นผ่านการเวียนว่ายตายเกิดมานับไม่ถ้วนในแต่ละภพและชาตินั่นเอง เมื่อเกิดชาติใหม่ก็มีคู่ครองอีก มีอีกไม่จบไม่สิ้น บางคนในภพเดียวนั้นมีเป็นสิบสิบคน ดังนั้นในชาติปัจจุบันเราอาจจะเจอเนื้อคู่หลายคน ที่เคยเป็นคู่ครองต่างภพต่างชาติกัน แต่ที่จะได้อยู่ร่วมกันเคียงหมอนนั้นอาจจะเป็นคนที่ร้อย คนที่พัน ตามลำดับของเนื้อคู่ของกรรมที่ได้จัดสรรมาแล้ว และในบางคู่ถึงแม้จะคู่จะครองคู่กันแล้ว ก็ยังไม่วายมีเนื้อคู่ลำดับอื่นเข้ามาสอดแทรก ที่เรียกว่าชู้ หรือที่สมัยนี้พากันเรียกว่ากิ๊กนั่นแหละค่ะ แต่ส่วนมากจะจบลงด้วยความเจ็บช้ำ วุ่นวาย ซึ่งเป็นการก่อกรรมทำเข็ญร่วมกันมาแน่นอน จะสามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้าก็คือวิบากกรรมล้วนๆ ในชาติบางก่อน บางคนก็อาจจะไม่ได้พบคู่แท้หรือเนื้อคู่ลำดับต้นๆเลยก็ว่าได้ ประเภทที่ว่าบุญมีแต่มีวิบากกรรมมันมาบัง ถึงจะเคยสร้างบุญกุศลร่วมกันมาในภพก่อน แต่ก็ใช่จะได้พบพานกันได้ อาจจะเป็นได้ว่าบุญเก่านั้นอาจจะน้อยเกินไป ยิ่งถ้าวิบากกรรมหนักนั้นมาขัดขวางบังไว้ และบุญใหม่ที่ทำในปัจจุบันไม่พอ ไม่ส่งเสริมให้ทั้งคู่มาพบกันอีก จนอาจจะต้องพลัดพรากไม่เจอกัน จนกว่าแรงบุญเก่าและบุญใหม่ที่ทำนั้นมีแรงส่งมากพอให้มาเจอกันอีก ในหลายคู่มาพบเจอกันด้วยแรงบุญ ด้วยแรงปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ของทั้งสองฝ่าย ในชาติปัจจุบันก็กลายเป็นคู่ครองที่ช่วยกันเร่งสร้างบุญกุศลเพื่อมาพบเจอกัน ที่บอกว่าเราทุกคนสามารถเลือกเนื้อคู่ได้ก็เพราะว่าวันหนึ่งเมื่อแรงบุญ แรงแห่งการปรารถนาและอธิษฐาน แรงแห่งกรรมมาบรรจบก็จะได้เจอกัน และที่บอกว่าสามารถเลือกได้อีกด้วย เพราะในหลายภพหลายชาติ เรามีคู่กันมานับไม่ถ้วน เป็นแสนๆ เป็นล้านๆคนที่เกิดมาในชาตินี้ บางคนอาจจะอยู่ไกลกันสุดฟ้า ไกลกันสุดร่าฟ้าเขียว ต่างชาติ ต่างศาสนา แต่ก็มาพบกันจนได้ เป็นเพราะสาเหตุอันใด หรืออาจจะพบกันเพียงแค่แล้วต้องรู้แล้วต้องพรากจากกัน บางคู่กลายเป็นเส้นขนานที่ไม่มีทางมาเจอกันเลย บางคนต้องใช้เวลานานกว่า สามสิบ ปี สี่สิบ ปีถึงจะได้มาพบกันอีก ที่เรียกว่าถ่านไฟเก่า เมื่อมันมีเชื้ออยู่มันก็จะพร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อ เมื่อมีตัวช่วยหรือปัจจัยเร่งเร้า ที่เป็นเรื่องเศร้า ที่ลำดับเนื้อคู่ตามกรรมลิขิต และเงื่อนไขอีกหลายประการนั้นยังไม่ถึงเวลาที่ต้องมาครองคู่กันอีก ก็ต้องจากกันชั่วนิรันดร์ในภพนี้ แม้จะเดินสวนกัน เห็นกันจนแทบจะสัมผัสกันได้ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ครองคู่กันอีก มันเป็นเรื่องที่น่าปวดใจมาก แต่ก็ยังมีหลายคู่ที่สามารถผ่านด่านของวิบากกรรมมาได้เจอกัน แต่ต้องเป็นด้วยแรงบุญและแรงปรารถนา อธิษฐานเท่านั้นที่แรงกล้าเท่านั้นถึงจะทำให้สำเร็จ ขอยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะคะ ให้เราคิดกันเล่นๆสนุกๆ อย่างเช่น เมื่อเวลาที่เราไปยืนต่อของชำระค่ะ ต่อคิวชำระตามเงิน อ่า เงินตามช่องชำระเงินต่างๆ ตามห้างสรรพสินค้า ก่อนที่เราจะเลือกซื้อของ เราเล็งไว้แล้วว่า เมื่อเราช้อปปิ้งเสร็จ เราตั้งใจว่าเราจะใช้ช่องทางชำระเงินช่องที่ สิบเอ็ด แต่เอาจริงๆแล้วเมื่อไปถึงช่องทางที่ สิบเอ็ด มีคนรอต่อคิวกันยาวเหยียด เราจึงหนีไปชำระเงินช่องที่สอง แทน ด้วยเหตุหลายๆอย่างทำให้เราต้องคาดแคล้วกับช่อง สิบเอ็ด ไม่ได้ไปตามช่องทางนั้น ทางพระเขาเรียกกันว่ามีกรรมมาตัดรอน แต่ถ้าเรายังยืนยันที่จะใช้ช่องทางที่ สิบเอ็ด เราอาจจะต้องยืนรอจนถึงคิวของเรา ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าจะนานสักเพียงใด แต่ถ้าในวันนั้นเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น แม้จะยืนต่อคิวอยู่อีกหลายคิว ไฟฟ้าในห้างเกิดดับขึ้นมา คนที่ต่อคิวรออยู่ก่อนเราก็จะกระจายไปที่อื่น เหลือเราอยู่แค่คนเดียว เรายังยืนหยัดและยืนยันอย่างตั้งใจ ยืนรออยู่เจ้าเดียว พอไฟมาเราก็ได้ใช้บริการเป็นคนแรกตามใจปรารถนา คนอื่นที่กระจายไปเพราะเขามีเหตุต้องพลัดพราก เป็นเรื่องของวิบากกรรมในส่วนของเขา ไม่ใช่ส่วนของเรา แต่ที่เราได้ตามใจปรารถนานั้น เป็นเพราะพลังและแรงปรารถนาแห่งจิตใจที่แน่วแน่ นั้นส่งผลให้เกิดขึ้น แม้อะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะไม่ยอมละทิ้งสิ่งที่ตั้งใจ ไม่ว่าจะมีเหตุอะไรก็ตาม ในเรื่องของเนื้อคู่แท้นั้น มีความเชื่อกันว่า เราทุกคนนั้นสามารถใช้ผลบุญกุศลนั้น เป็นตัวนำเลือกเนื้อคู่ลำดับต้นๆ ให้ได้เนื้อคู่เป็นคนที่ร่วมบุญ ร่วมกุศลที่ดีสุดได้ ขึ้นอยู่ว่าเรานั้นมีบุญมากเพียงใด และแรงปรารถนา และการอธิษฐานจิตของเรานั้นได้ผลเพียงใด ขอบคุณข้อมูลจากทอธรรมรักษ์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเนื้อความนี้มีสาระช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จาก Good Story by Charinthip